ฮะ เป็นไร เอาละหันท้ายหันท้ายหันท้าย เราก็ชอบแย่ซะด้วย ให้ม้าดุแค่ไหนนะครับม้ามันจะลองคนเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจับมั่นๆเนี่ยมันไม่ไปไหนนะครับให้ม้าดุม้าเปรียวแค่ไหนเหมือนกันนะฮะ
สนับสนุนโดย Royal Good View Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0819841986 คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Good View Resort
สวัสดีครับวันนี้มาพบกันที่ฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีเรื่องที่เราผิดหวังนิดนึงนะครับพอดีแม่น้องสงกรานต์นะครับถ้าใครเห็นที่เขา เราผสมพันธุ์ไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผสมพันธุ์ไปประมาณสัก6-7 วันนะครับติดกันนะครับว่าตอนนี้น้องเขาแม่น้องเขาแท้งลูกออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูข้างบนครับอันนี้ก็เป็นรูปน้องที่แท้งออกมานะครับก็เริ่มมีหัวมีตัวแล้วด้วยนะครับก็คือ สาเหตุของม้าแท้งมันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับเช่นติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าครรภ์เป็นพิษอะไรพวกนี้มันก็เหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปนะครับหรือว่าบางทีเขาอาจจะตกใจอะไรเวลาที่เขาไปกินหญ้าข้างบนอาจจะตกใจเจอถุงพลาสติกเจองูเจออะไรเงี้ยเขาตกใจก็อาจจะกระโดดข้ามเร็วๆกระโดดข้ามรั้วเร็วๆทำให้ท้องเขามันเกิด เป็นพิษขึ้นมานะครับก็เลยว่า เขาแท้งแล้วก็เลย กลายเป็นว่ามันเสียโอกาสไปอีกแล้ว 3-4 เดือนที่เราจะต้องฟื้นฟูเขาใหม่จนกว่าเขาจะแข็งแรงนะครับดูสังเกตตอนนี้เขาก็ค่อนข้างจะผอมไปเลยหลังจากที่ออกลูกมาแล้วก็เราก็ผสมพันธุ์เขาแล้วพอเขาแท้งปุ๊บมันปกติม้าสาวที่ออกลูกมาท้องแรกแล้วก็จะตัวใหญ่ใช่ไหมเวลาม้าท้องมันจะตัวใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับพอออกลูกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใหญ่เลยทีนี้สังเกตเนี่ยเขาจะผอมลงไปเพราะว่าเขาแท้งด้วยนี่เราจะผสมเขาใหม่เราก็ต้องพักท้องเขาสัก2 รอบการเป็นสัตว์นะครับเพื่อที่จะได้เขาพักฟื้นร่างกายตัวเองนิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเขามีอะไรบ้างแต่ว่าม้าบางตัวนะครับบางตัวที่เราเจอนะครับเป็นตัวเมียที่ผสมแล้วไม่เคยติดเลยก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหากับร่างกายภายในเขานะครับตัวนั้นก็เราก็ขายไปแล้วนะครับส่วนตัวเนี้ยมันให้ลูกมาแล้วเนี่ยนี่การผสมและแท้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าการติดเชื้อมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุในการดูแลของเราหรือว่าการติดเชื้อของแม่ม้าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการแท้งตลอดไป ในชีวิตเขานะครับเพราะม้าบางตัวที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า ทับยังไงก็ไม่ติดนะครับ อาจจะเป็นปัญหาภายในร่างกายเขาแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาให้ลูกมาแล้วงั้นเราก็ต้องรอให้เขาพักฟื้นแล้วก็ มาผสมพันธุ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอกันไปนะครับตอนนี้เขาก็แข็งแรงนะครับส่วนสงกรานต์ก็กินนมน้อยลงเพราะว่าเริ่มโตขึ้นแล้วก็แม่ก็เริ่มให้นม ห่างขึ้นอาจจะเริ่มคัดนมบ้างอะไรบ้างนมน้ำนมไม่ออกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เลยห่างกันไปโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเป็นยังไงนะครับวันนี้มาอยู่ที่นี่เยอะเลยเพราะว่า ตอนนี้ยังเป็นเช้าวันเสาร์อยู่นะครับ นี่ครับแม่สงกรานต์นะครับ ที่เราผสมไปเห็นจากคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ ผสมไปหลายครั้งนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ เขาแท้งลูกนะครับ ดูนะครับอยู่ไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับ ก็แท้งไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอการเป็นสัตว์รอบต่อไปนะครับอาจจะต้องให้เขาพักท้องนิดนึงนะครับดูหูลู่มาแล้วครับ อาจจะรำคาญ เดี๋ยวดูนะครับไปวิ่งเข้ามา เป็นไรเนี่ย ฮะ เป็นไร เอาละหันท้ายหันท้ายหันท้าย เราก็ชอบแย่ซะด้วย จริงเหรอ จริงเหรอ เอาเหรอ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 เดี๋ยวเฮ้อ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  เป็นไร มานี่สิ เดี๋ยวเราต้องเข้าม้าให้เป็นนะครับเวลา ม้าเป็นอย่างเงี้ย เราจับขุมนะครับจับขุมไม่ให้เขาหันท้ายมานะครับ จับแค่นี้ก็พอแล้วครับได้แล้วครับตอนนี้เขาหันท้ายหาเราไม่ได้แล้วนะครับนี่วิธีการเข้าม้านะครับให้ม้าดุแค่ไหนนะครับม้ามันจะลองคนเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจับมั่นๆเนี่ยมันไม่ไปไหนนะครับให้ม้าดุม้าเปรียวแค่ไหนเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้ามันเห็นว่าเราจับเยาะแยะเยาะแยะ ไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยมันก็จะเอาใหญ่เลยนะฮะ อย่างเงี้ยตอนแรกดูขู่ดูหูลู่ดูวิ่งกัดดูหันท้ายจะเตะแต่พอเราจับเสร็จปุ๊บ นิ่งสนิทเนี่ยเราจะพาไปไหนก็ได้ครับ ซ้ายขวาได้หมดนะครับอันนี้ก็เทคนิคนะครับ แต่ว่าคนที่จะจับได้แบบ เซียนๆนะมันต้องรู้ก่อนนะมันต้องเรียนรู้ม้าเนาะเหมือนว่าเราอยู่กับม้ามานานเราก็จะรู้ ถ้าคนที่แรกๆเลยเอาม้าไปเลี้ยงก็จะไม่ค่อยกล้ากลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับเนี่ยพอจับได้แล้วก็ลูบเขามั่งอะไรบ้างเงี้ย เขาก็ไม่ไปไหนครับเดี๋ยวสักพักก็เชื่องแต่ว่า พอดีเรามีม้าหลายตัวนะเราจะมาเล่นทุกตัวเราก็ไม่ได้แล้วนานๆเรามาทีหนึ่งลูกน้องเขาก็ เขาก็ดูแลให้อาหารนะเขาไม่ได้มาแบบว่านั่งคอย ลูบคอยตบแผงคอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะม้ามันก็เยอะนะครับเขาก็งานหลายอย่าง เราเองก็ไม่ค่อยได้มานะครับมันก็ทำให้ถ้าเกิดเรามามันก็จะผูกพันกันนะครับอย่างเงี้ยลูบไปทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวเขาจะเชื่องนะครับ เนี่ยม้ากับขุมมันแพ้ทางกันนะครับ เสียดายนะครับที่น้องแท้งนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาพักท้องสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะ เป็นสัตว์รอบนี้ก็ยังจะคิดว่าจะไม่ให้ผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งค่อยผสมให้เป็นสัตว์สัก2รอบก่อนนะครับจะได้พักท้องด้วยนะครับ ดูพอมีลูกเสร็จปุ๊บนะครับบางตัวอ้วนนะครับบางตัวผอมแต่ว่า ตัวนี้เขาอย่างที่บอกนะครับว่าเขาพอแท้งไปเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องพักฟื้นนิดหนึ่งแล้วดู เห็นซี่โครงเลย ถ้าดูฝั่งนี้จะเห็นซี่โครงชัดเลยนะครับ แล้วก็ให้ลูกกินนมน้อยลงนะครับ เนื่องจากลูกก็โตแล้วนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องคอยดูแลเขานิดหนึ่งพอเขาแข็งแรงแล้วผ่าน2รอบการเป็นสัตว์แล้วเราก็จะเริ่มผสมเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ